ค่ะมาพบกับเรานะคะก็ เป็นหนัง อี พี สองชื่อว่า รัก รักสเลดอะไรไม่รู้นะคะ อ่ะไปเริ่มกันเลยฮัลโหลอะไรนะ ไม่ให้ฉันทำแล้วเหรอ จะให้ฉันทำอะไรนะ เออว่าแต่ฉันจะให้เธอทำเป็นคุณครูสอนอะ คุณครูสอนเหรอ อืม ก็ได้อยู่นะ เพราะฉันเคยฝึกครูมาแล้วแต่ฉันลาออก โอเคเลยพรุ่งนี้เริ่มได้ไหม ได้ได้ จะบอกให้เราทำบอก อืม ว่าแต่ ฉันอยากทำโรงงานเนี้ย ที่งานนี้มันสวยดีนะ อยากทำจัง ได้ไหมเนี่ย ดูดิ รู้หรูให้ลูกค้ามาน้อยก็ได้เลย แต่เขาไม่ให้ทำนะสิ ให้ทำตรงที่บอกเท่านั้นอ่ะ เอ๊ะงั้นพรุ่งนี้เริ่มงานเลยก็แล้วกันนะ ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย เอ๊ะผู้รับงานทำอะไร นี่เธอ เอาเงินฉันมาเลยนะ เธอขโมยเหรอ หยุดนะคะ หยุดนะคะ ทำอะไรกัน ไอ้เนี่ย ไอ้แฟนฉันน่ะค่ะ มาขโมยเงิน อะไรไม่ได้ทำ ถามพี่เขาดิเอาใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยว เอ่ม ช่วยรบกวนตั้งสมาธิหน่อยค่ะ พอดีเป็นคนสร้างเมืองนี้มาแล้วก็ โอเคค่ะ อ๋อ หืม ยังมาว่าหนูอีกนะ หืม ยังมาว่าผมอีกนะ เอ่ม เป็นกฎของทางเมืองเราค่ะ อย่ารบกวนสัตว์คนอื่นไม่งั้นจะโดนไล่ออกจากเมืองนะคะ แล้วก็อยู่กับเมืองอื่นเลย เออ ไม่อยาก ไม่เอา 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 เมืองนี้มีแต่คนดี คนดีเหรอคะ แต่นี่มันไม่เห็นดีเลยนะ หืม โอ้ย วันนี้ไปหายายน้ำใสหน่อยดีกว่า ไม่รู้ว่ายายน้ำใสเป็นไงมั่ง เป็นเพื่อนกันอะ โอ้ย ฉันไม่อยากชนคนเขาพูดอะไรผิด คนเขานั้นชนคน คราวนี้ชนรถอีก พูดผิดพูดถูกนะเนี่ย วันพรุ่งวันนี้แล้ว วันที่สิบห้า เอ๊ะ น้ำใส มันเอารถมาอยู่ในนั้นนี่หว่า ทำไมเอาน้ำใสมาอยู่ รถมาอยู่ตรงนี้น่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ กฎของทางเมืองเราค่ะ คุณ นี่ เป็นไรอ่ะ ก็กฎ ทางเมืองเราห้ามมีคนร้ายกัน เออ เดี๋ยวจะโดนไล่ออกเลยนะ ใช่ค่ะ กฎของทางเมืองเรา ก็แล้วกัน นั่งลงนะคะ ไม่งั้นจะโดนไล่ออก จากเมือง เหนื่อยจริงๆ ไปเถอะ โอเค เออ บ๊ายบาย บ๊ายบาย หืมเดี๋ยวนี้มันเป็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 นเพื่อนกันอะ ว่าไงนะ เปล่าค่ะ โหเอ้ย ไม่อยากโดนไล่ออกก็ต้องพูดแบบเนี้ยโกหกอะ ฉันอยู่ใกล้ๆคุณ คุณยังมาพูดอีกเหรอ เออ ที่รักอย่าไปเรื่องกับพี่เขาเลย เขาโตแล้ว เฮ้ย ก็ได้ ผมสีชมพูหวานแหวว งั้นพี่ก็คุณพี่สองคนก็โดนไล่ออก ไม่เอา ฉันยอมรับผิดแล้ว ฉันเป็นหัวหน้าเมืองค่ะ <gasps> เอ่อ เดี๋ยวนะ ที่พูดตะกี้คือโกหกหรือเรื่องจริงคะ เรื่องจริงสิคะ ไม่มีคำอึ้งแบบนี้เลยนะ เออ เออ แบบนี้เลยนะ คนที่ไม่ได้เป็นเขาจะทำแบบนี้นะ คนที่ไม่ได้เป็น เขาไม่เคยทำแบบอึ้งกันหรอก ถ้าคน เป็นเขาจะไม่ทำอึ้ง นี่ เห็นไหม เห็นไหมโดนด่าเลย โอ้ยฉันสร้างมาตั้งกับมือเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ย จะต้องมาเปลี่ยนที่ทำงานอีก บริษัท อ่า เราไปเยี่ยมเด็กๆหน่อยดีกว่าว่าเด็กๆทำอะไรอยู่ เอาคุณครูน้ำใส เอาคุณครูน้ำใส โอ้ยของเล่นมันเรียกเจ็บจัง ลองเล่นสักหน่อยดีกว่า ไม่ได้เล่นมานานแล้วฉันสร้างมัน โอ้ยสนุกจัง แต่มันเมื่อยการกระโดดเนี่ย อ่ะถึงแล้ว โอ้ยฉันจะมาเล่นแบบเด็กทำไมน่ะ เฮ้ยให้อันนี้มันออกไปเดี๋ยวเด็ก ล้ม อ่า คุณครูแก โอ้สอนเด็กได้ดีมากเดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่า ห้องนี้ยังไม่มีอะไรนะ แต่ว่าไปมันคือห้องนอนนะสิ แต่ฉันจะทำเป็นห้องนอนนะ เอาไว้ให้เด็กๆง่วงแล้วมานอนอ่ะเด็กๆจะทำอะไร ผมกำลังฝึกวิ่งไล่จับอยู่ครับ <laughs> ระวังล้มนะอ้าวอ้าว โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ ว่าแล้วคุณครูว่าแล้ว คุณครูแก คุณครู เป็นไงมั่ง ผมเหนื่อยมากเลยครับแต่กับผมไปซ้อมวิ่งมา เออถ้าเราโดนกัดเราก็ฝึกเอาไว้นะ คุณครูมั่ว มั่วเกินคุณครูไม่กระตุก อืมห้องอื่น อ้าว คุณครูชีน เอาไว้ไงจ๊ะ สอนเด็กดีไหมเนี่ยเออก็ ยากตรงที่มันหมุนหัวอยู่นะ ไม่แบบเออมันเป็นวนยังไงฉันจะตายเลยอะ <laughs> โอเคงั้นกลับบ้านก่อนนะคะพี่ โอเคจ้ะโอเค เหนื่อยก็เหนื่อยเอาทางออกอ๋อ โอ้โรงเรียนอนุบาลช่างใหญ่โตจัง แต่ฉันจะเปลี่ยนสีให้เป็นสีชมพูนะแต่มัน ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงแล้วอะคือโรงเรียนมันใหญ่นะเนี่ย เอ้า ไอ้รถต้น ไอ้รถมันไปไหน เจ้าของอะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า โอ้ยถึงบ้านสักที โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยไปอาบน้ำสักนิดนึงดีกว่านะ เออเอาชุดนี้ดีกว่า อาดาบอืม เอาชื่อฉันแยกร่างเลยเหรอเนี่ย โอ้ว่าแต่ฉันก็สวยจริงๆนะ เวอร์จ้ะ อ้าวด่าใครเวอร์ โอ้ยนี่ไงชุดนอนใหม่ของฉันเพิ่งซื้อมา นอนดีกว่า เอ้ย อืมว่าแต่ยายน้ำใสมันหลับเยี่ยงเนี่ย เข้าไปดูหน่อยดีกว่า เอาหลับแล้วนี่นา และเรื่องนี้ก็จบไปนะคะ ก็ บอกเลยจริงๆก็แอบรักกันแต่ไม่อยากบอก นะ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย